สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พบกันในรายวิชาภาษาไทย ก่อนอื่นเลยครูขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะ ครูชื่อนางสาวชนิสรา ราชสิทธิ์ทรัพย์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อครูฟ้อง สอนในรายวิชาภาษาไทย เป็นไงกันบ้างคะ นักเรียนหยุดเรียนออนไลน์อยู่บ้าน ครูเนี่ยอยากจะเจอหน้านักเรียนทุกคนจะแย่อยู่แล้ว แต่ก็ด้วยสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะ เราจะต้องดูแลแล้วก็รักษาสุขภาพตัวเองให้ดีก่อนค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนวรรณคดีกัน แต่ครูเนี่ยจะยังไม่บอกว่าวรรณคดีเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้คือเรื่องอะไร อ่า เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนเนี่ยเล่นเกมการเปิดแผ่นป้าย เพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้ทายกัน ว่าวรรณคดีเรื่องที่เราจะเรียนคือเรื่องอะไรนะคะ งั้นไปพบกับการเปิดแผ่นป้ายกันเลยค่ะ การเปิดแผ่นป้ายนะคะ เดี๋ยวครูเนี่ยจะให้นักเรียนเลือกแผ่นป้าย โดยข้างหลังแผ่นป้ายนะคะ จะเป็น ภาพเหตุการณ์ในวรรณคดีที่เราจะเรียนในวันนี้ โดยครูจะเปิดทีละแผ่นป้าย แล้วให้นักเรียนตอบกันว่า วรรณคดีที่อยู่ในภาพเนี่ยเป็นวรรณคดีเรื่องใดนะคะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปเปิดแผ่นป้ายที่หนึ่งกันเลยค่ะ แผ่นป้ายที่หนึ่ง อ่า ภาพมาแล้วนะคะ บางคนอาจจะยังไม่คุ้นตา งั้นเราไปเปิดแผ่นป้ายที่สองกันเลยค่ะ แผ่นป้ายที่สองเป็นรูปยักษ์ บางคนคุ้นตากันแล้วนะคะ ว่าวรรณคดีเรื่องนี้ชื่อว่าอะไร งั้นเราไปเปิดแผ่นป้ายที่สามกันเลยค่ะ แผ่นป้ายที่สามนะคะ อ่า ก็เป็นรูปยักษ์ แต่ว่ามีใครอยู่เนี่ย นักเรียนบางคนอยากจะตอบกันแล้วนะคะ แต่อย่าเพิ่งตอบนะคะ อย่าเพิ่งแย่งกันตอบ เดี๋ยวเราไปเปิดแผ่นป้ายที่สี่กันก่อนค่ะ อ่ะ แผ่นป้ายที่สี่ก็เป็นรูปยักษ์ แต่ว่ามีใครเหยียบยักษ์ตนนี้อยู่ นักเรียนทุกคนอาจจะทราบกันแล้วว่าวรรณคดีเรื่องนี้เป็นเรื่องใด งั้นเราไปเฉลยกันก่อนเลยค่ะ ภาพวรรณคดี ที่เราได้เปิดแผ่นป้ายกันเมื่อสักครู่นี้คือเรื่อง รามเกียรติ์ตอน นารายณ์ปราบนนทกค่ะ ใครที่ตอบถูกเก่งมากๆเลยนะคะ ซึ่งรามเกียรติ์เนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรีมาจนถึงอยุธยาแล้วนะคะ ใช้ในการเล่นละครหลวง แต่ว่ายังเป็นฉบับที่ไม่สมบูรณ์ค่ะ และรามเกียรติ์ฉบับที่สมบูรณ์ที่สุดประพันธ์ขึ้นโดยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ซึ่งเป็นรัชกาลที่เท่าไหร่คะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ รัชกาลที่หนึ่งนะคะ ทรงมีพระนามเดิมว่าด้วง จุดประสงค์ในการประพันธ์ของพระองค์ท่านนะคะ เพื่อที่จะรวบรวมรามเกียรติ์ให้เป็นฉบับที่สมบูรณ์ที่สุด เพื่อที่จะปลุกใจทหารของพระองค์ท่าน และเพื่อสั่งสอนเป็นคติเตือนใจให้แก่ประชาชนของท่านค่ะ โดยรามเกียรติ์นะคะ มีเค้าโครงมาจากเรื่องมหากาพย์รามายณะจากประเทศอินเดียนะคะ ซึ่งมีการแต่งเป็นภาษาสันสกฤต และได้รับการนิยมและแพร่หลายเป็นอย่างมากในประเทศอินเดียนะคะ จนมาถึงประเทศไทยคาดว่าน่าจะมากับพ่อค้าชาวอินเดียที่มาค้าขายในประเทศไทยค่ะ โดยรามเกียรติ์นะคะ เป็นวรรณคดีประเภทกลบทละครค่ะ ซึ่งใช้ในการเล่นละครหลวง โดยมีการใช้จังหวะจะโคนทำนองที่ไพเราะค่ะ อย่างเช่นโขนในประเทศไทยของเรานะคะ ที่นักเรียนบางคนอาจจะเคยได้รับชมกันแล้วนะคะ การแสดงโขนก็ยังมีการนำเรื่องรามเกียรติ์มาเล่นกันอยู่ค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับประวัติและความเป็นมาในเรื่องรามเกียรติ์ เดี๋ยวก่อนที่ครูจะให้นักเรียนทำกิจกรรมต่อไปนะคะ ครูมีคลิปวิดีโอเรื่องรามเกียรติ์ตอนนารายณ์ปราบนนทก ในเวลาแค่ ห้า นาทีนะคะ เป็นการ์ตูนมาให้นักเรียนได้รับชมกัน และเมื่อรับชมจบนะคะ ครูจะถามว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง มีตัวละครใดบ้าง และได้ข้อคิดอะไรบ้าง โอเคไหมคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมการ์ตูนรามเกียรติ์ตอนนารายณ์ปราบนนทกได้เลยค่ะ
รามเกียรติ์ตอนนารายณ์ปราบนนทกแหลมสิงห์ให้เสียงภาษาไทย เมื่อสมัยจักรวาลถูกแบ่งเป็นสามโลก โลกบาดาล โลกมนุษย์ และโลกสวรรค์ ทั้งเป็นที่ตั้งแห่งเขาไกรลาสอันเป็นแกนกลางของจักรวาล และเป็นที่ประทับของพระอิศวร เทพผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในสามโลก แต่ใครจะรู้ว่าเรื่องราวอันยิ่งใหญ่นี้มีจุดกำเนิดจากยักษ์ผู้ต่ำต้อยตนหนึ่ง นามว่านนทกที่คอยล้างเท้าเหล่าเทวดาที่มาเข้าเฝ้าพระอิศวร
เจ้ายักษ์ตัวนี้หน้าตาน่าเกลียดจังใช่ใช่ทุเรศชั้นต่ำนี่แน่
<laughs> ข้าพระบาท รับใช้พระองค์เจ้ามาช้านาน ดีแต่ถูกเหล่าเทวดารังแก ขอพระองค์เจ้าโปรดประทานพร ให้ข้าพระบาทมีนิ้วเพชร ชี้ผู้ใดก็หมวยชีวิต เพื่อให้ใครๆได้ยำเกรงข้าพระบาทสักเพียงเล็กน้อยบ้างเถิด <laughs> เห็นแก่เจ้านั้นรับใช้ข้ามานานด้วยพรนี้เจ้าจะมีนิ้วเพชรให้ผู้อื่นได้ยำเกรง ถึงทีข้าบ้าง เจ้าพวกเทวดาชั่ว <laughs> อะไรนะ เจ้านนทบไปเที่ยวชี้นิ้วเข็นฆ่าเหล่าเทวดาตาเป็นเบือเลยหรือ
พระเจ้าค่ะ
เจ้านี่ได้ของดีแล้วเหิมเกริมไม่รู้จักใช้ในทางที่ดีต้องขอเชิญพระนารายณ์ไปปราบมัน
เหมือนเคยได้พบ ได้เจอกันแต่ปางไหน อยากอยู่ใกล้ๆเธอจะได้ไหมขวัญใจของพี่อืมเธอนะคนดี ใจของพี่มอบไว้ ให้เธอ เธอทำให้พี่เพ้อ เธอทำให้พี่เพ้อหลงรักเธอ ถ้าหากว่าใครมาพรากเธอไป จะบุกน้ำลุยไฟตามหา ไม่ว่านรกหรือบนสวรรค์ จะใต้บาดาลหรือในโลกา ชั่วกับชั่วกันพลิกดินสฟ้าพี่จะตามไปหา น้องยาจงเป็นของพี่เธอ เธอทำให้พี่เพ้อ
ใช่เส ข้านั้นมีเพียงแค่สองมือ ไหนเลยจะสู้ท่านผู้มีสี่มือได้ หากข้ามีฤทธิ์มากย่อมชนะท่านได้แน่ หากเจ้าคิดว่าพลังและอำนาจสามารถทำให้เจ้าชนะผู้ครองธรรมได้เช่นนั้นให้ชาติหน้าเจ้าเกิดใหม่เป็นยักษ์สิบเศียรมีมือยี่สิบซ้ายขวาเหาะเหินบนอากาศมีฤทธิ์เกรียงไกรแล้วตัวเราจะเกิดเป็นมนุษย์สองแขนสู้กับเจ้าให้เป็นที่ประจักษ์ทั้งสามโลก
ก็จบกันไปแล้วนะคะ เรื่องรามเกียรติ์ตอนนารายณ์ปราบนนทก เป็นไงกันบ้างคะ สนุกไหมเอ่ย สนุกนะ ขนาดครูเนี่ยยังดูหลายรอบเลย แล้วตัวละครเนี่ยมีตัวละครใดบ้างในเรื่องนี้ ตัวแรกเลยคือ นนทก นนทกเนี่ยเป็นยักษ์ใช่ไหม ที่คอยล้างเท้าให้กับเหล่าเทวดาที่มาเข้าเฝ้าพระอิศวรอยู่บนสวรรค์ แล้ว นนทกเป็นไง โดนกลั่นแกล้งใช่ไหม โดนเหล่าเทวดาเนี่ยคอยกลั่นแกล้งดึงผมมั่ง ลูบหัวมั่ง ตบหัวบ้าง นนทกเนี่ยก็เสียใจ ก็เลยไปฟ้องใคร พระอิศวร ไปฟ้องพระอิศวรนะคะ แล้วพระอิศวรก็ได้มอบนิ้วเพชรมาให้นนทก นิ้วเพชรเนี่ยมีฤทธิ์เดชที่ว่าชี้ใส่ใครแล้วผู้นั้นต้องตาย อ่า นนทกเนี่ยก็ไปไล่ชี้นิ้วให้กับเหล่าเทวดาที่เคยกลั่นแกล้งตน แล้วเป็นไงเกิดเรื่องราวแบบนี้ พระอิศวรอยู่เฉยไม่ได้นะคะ ก็เลยให้ พระนารายณ์นะคะ ไปปราบนนทก เออ ซึ่งเป็นที่มาในชื่อเรื่องนารายณ์ปราบนนทกนั่นเองค่ะ แล้วพระนารายณ์ไปปราบนนทกยังไงคะนักเรียน ก็พระนารายณ์แปลงกายเป็นหญิงสาวสวย ไปรำให้นนทกเนี่ยได้เห็นนนทกเป็นไงเกิดการหลงรัก เอ่อ หญิงสาวผู้นั้น ก็เลยไปแบบเกี่ยวพาราสีกันรำกันในท่าต่างๆ หญิงสาวเนี่ยก็บอกว่าถ้าจะให้รับรักอ่ะก็ต้องรำตามก่อน ตอนนี้นนทกก็รำตาม รำไปรำมาด้วยความที่ประมาทไปรำท่าที่ชี้นิ้วใส่เท้าตนเอง พอชี้นิ้วเป็นไงคะ นิ้วเพชรมีฤทธิ์เดช ชี้นิ้วใส่เท้าตนเองก็ทำให้ตนเองได้รับบาดเจ็บ นี่คือความประมาทนะคะ ความประมาท ตัวเองได้รับบาดเจ็บ จากนั้นหญิงสาวก็แปลงกายกลับมา เป็นพระนารายณ์ พระนารายณ์ก็ได้ตัดคอสังหารเจ้านนทกซะนะคะ และกิจกรรมต่อไปนะคะ ที่ครูจะให้นักเรียนได้เล่นกันก็คือเกมของ Word Wall อ่า อยากเล่นกันแล้วล่ะสิคะ ก็เกมของ Word Wall นะคะ คือเกมจับคู่ดูเหตุการณ์ ซึ่งถ้าใครนะคะ ตั้งใจดู ตั้งใจรับชมวิดีโอการ์ตูนที่ครูเปิดให้ดูเนี่ย ก็จะจำเหตุการณ์นั้นได้ และจะจำภาพได้ ก็สามารถจับคู่เล่นเกมได้ โอเคไหมคะ เดี๋ยวต่อไป อ่ะ เดี๋ยวครูจะเปิด เกมให้นักเรียนได้เล่นกันนะคะ เรามาเริ่มกันในเกมจับคู่ดูเหตุการณ์นะคะ กติกามีอยู่ว่า นักเรียนจะต้องจับคู่ภาพและเหตุการณ์ที่นักเรียนเนี่ยได้ชมกันในวิดีโอการ์ตูนนารายณ์ปราบนนทกในตอนแรกที่ครูได้ให้ชมไปแล้วนะคะ จับคู่ให้ถูกต้องแล้วจะได้คะแนนค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ อ่า ข้อที่หนึ่ง นนทกคอยล้างเท้าให้กับเหล่าเทวดาที่มาเข้าเฝ้าพระอิศวรเป็นรูปใดคะ A B C หรือ D คะ ตอบ D เย้ถูกต้องนะคะ อ่ะ ข้อที่สองค่ะ เทวดามักกลั่นแกล้งนนทกอยู่เสมอด้วยการลูบหัวดึงผมจนศีรษะโล้นคือรูปใดคะ ตอบ C ข้อ C เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ข้อที่สามนะคะ นนทกไปกราบทูลพระอิศวรว่าตนนั้นถูกกลั่นแกล้งในรูปใดคะ ตอบ ข้อ A เป็นข้อตอบเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ข้อ A อ่า ในข้อต่อไป ข้อที่สี่ค่ะ อ่ะ การ์ดพิเศษ ได้บวกสองร้อยคะแนน โอเค ข้อที่สี่ พระอิศวรได้มอบนิ้วเพชรให้แก่นนทก ในรูปใดคะ ตอบข้อที่ ข้อไหนคะ ข้อ D โอเค เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ข้อ D อ่า ตอนนี้เรามีหกร้อยห้าสิบเอ็ดคะแนนแล้วนะคะ หกร้อยห้าสิบแปดคะแนน ต่อไปค่ะ เป็นข้อห้า นนทกชี้นิ้วเพชรไปยังเหล่าเทวดาที่เคยกลั่นแกล้งตน ทำให้เหล่าเทวดานั้นตาย เลือกข้อไหนคะ ข้อที่ ข้อ A เป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ อ่า คะแนนของเราตอนนี้เพิ่มขึ้นแล้วนะคะ พระอิศวรจึงเชิญพระนารายณ์ไปปราบนนทก โดยการแปลงกายเป็นหญิงสาวที่สวยงาม ตอบในรูปใดคะ ตอบข้อ C และในข้อต่อไปนะคะ ตอนนี้คะแนนของเราเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะคะ อ่า ได้การ์ดเพิ่มคะแนนพิเศษ เลือกอันไหนคะ เลือกอันไหนคะ อ่า เราได้คะแนนบวกหนึ่งร้อยคะแนนค่ะ โอ้ ตอนนี้มีคะแนนพันกว่าคะแนนแล้วนะคะ อ่า ในข้อที่เจ็ดนะคะ หญิงสาวชักชวนนนทกให้รำตามนาง ตอบข้อใดคะ ตอบข้อที่ ตอบข้อ D ค่ะ เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ อ่า ตอนนี้เราได้คะแนน หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง คะแนนแล้วนะคะ อ่า มาข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่แปด พระนารายณ์กลับสู่ร่างเดิมและใช้เท้าเหยียบนนทกไว้ นนทกต่อว่าพระนารายณ์ว่าเอาเปรียบตนเมื่อ เพราะว่ามีมือสี่มือตนมีแค่เพียงสองมือจะไปสู้อะไรได้ อ่า ข้อนี้ตอบอะไรคะ ตอบข้อ ตอบข้อไหน ข้อ C เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ เก่งมากๆค่ะทุกคน อ่า ตอนนี้เราได้คะแนน หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสาม คะแนนในแปดข้อ เย้ เป็นไงกันบ้างคะ สนุกกันไหมเอ่ย อ่ะ เมื่อทุกคนได้เล่นเกมได้ดูวิดีโอไปแล้ว ครูเนี่ยก็อยากจะทราบว่านักเรียนเนี่ยได้ข้อคิดอะไรบ้างกับเรื่องนารายณ์ปราบนนทกนะคะ เดี๋ยวครูจะสรุปคร่าวๆให้นักเรียนฟังเลยว่า ในเรื่องรามเกียรติ์ตอนนารายณ์ปราบนนทกเนี่ยมีข้อคิดที่ว่าอันดับแรกเลยอย่างเห็นได้ชัดก็คือการใช้อำนาจไปในทางที่ผิด อย่างตัวละครนนทกนะคะ ที่ใช้อำนาจคือมีนิ้วเพชรแต่ว่าใช้ไปในทางที่ผิด ใช้ไปฆ่าคน ใช้ไปชี้นิ้วใส่เหล่าเทวดาทำให้คนอื่นเนี่ยเดือดร้อน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องหัดยับยั้งชั่งใจในการทำผิดนะคะ เรามีอำนาจไม่ใช่ว่าเราจะทำอะไรก็ได้ เราต้องใช้ไปในทางที่ถูกต้องนะคะ อันดับที่สองก็คือการใช้สติปัญญามากกว่าการใช้กำลัง อ่า อย่างเช่น พระนารายณ์นะคะ พระนารายณ์ใช้วิธีการใดคะในการปราบนนทก พระนารายณ์เนี่ยแปลงกายลงมาเป็นหญิงสาวให้นนทกเนี่ยรู้สึกหลงรักทำให้นนทกเนี่ยเกิดความประมาท อ่า ประมาทแล้วเป็นไง ไปสู่หนทางแห่งความตาย นนทกก็เลยตายเพราะความประมาทแล้วก็ความที่ไม่ใช้สติปัญญากำลังมากกว่าสติปัญญานั่นเอง ข้อคิดคร่าวๆนะคะ ก็ที่ครูพูดไปในข้างต้นก็สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนแล้วก็ตัวครูด้วยนะคะ นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ในการอยู่ร่วมกับคนอื่นในสังคม หรือการที่อยู่ร่วมกับเพื่อนเนี่ย ข้อคิดที่ได้อีกอย่างหนึ่งจากเรื่องนารายณ์ปราบนนทกก็คือการที่เราเนี่ยไม่ควรที่จะกลั่นแกล้งคนอื่นนะคะอย่างนนทกเนี่ยก็น่าเห็นใจเพราะว่าถูกกลั่นแกล้ง ถูกเทวดาคนอื่นกลั่นแกล้ง เราไม่ควรกลั่นแกล้งคนอื่นนะคะ เข้าใจไหมคะลูก เข้าใจแล้วใช่ไหมคะ งั้นต่อไปเนี่ยเดี๋ยวครูจะใครที่อยากจะเล่นกิจกรรมจับคู่ดูเหตุการณ์อีกครั้ง หรืออยากจะเข้าไปเอ่อทดลองประลองฝีมือตัวเอง ประลองสมองตัวเอง อยากจะทบทวนก็เข้าไปเล่นได้ใน คิว อาร์ Code ที่ครูทิ้งไว้ให้ตรงนี้นะคะ โอเคไหมคะ โอเค งั้นต่อไปนะคะ ครูจะ มีแบบฝึกหัดทบทวนชวนพินิจให้นักเรียนเนี่ยได้เล่นกันเป็นเกมแบบฝึกหัดทบทวนชวนพินิจโดยเป็นเกมของ Nearpod ที่เข้าไปเล่นกันสนุกสนานกรุบกริบไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก เป็นการทบทวนความรู้ที่นักเรียนได้เรียนไปในขั้นต้นนะคะ โอเคไหมคะอ่าเดี๋ยวครูจะให้ทุกคนสแกน คิว อาร์ Code ที่ครูทิ้งไว้ตรงนี้ และเข้าไปทำแบบฝึกหัดกัน เดี๋ยวครูจะเข้าไปตรวจนะคะ โอเคไหมลูก โอเค งั้นสำหรับวันนี้ถ้า มีใครอยากจะถามหรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนบ้างไหม อ่า เดี๋ยวครูจะได้อธิบายเพิ่มเติมเพื่อให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจ โอเค ถ้าไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันในคาบหน้า สวัสดีค่ะ